สวัสดีค่ะแม่แจ็คเองค่ะ วันนี้นะคะมีสาระดีๆมาบอกค่ะทำไมเด็กถึงชอบเล่นตุ๊กตาหมี แล้วก็การเล่นตุ๊กตาหมีมีประโยชน์อย่างไรบ้างมาฟังกันเลย นักวิทยาศาสตร์นะคะ เรียกตุ๊กตาหมีว่าวัสดุเปลี่ยนผ่านค่ะ ที่จะช่วยให้เด็กและลูกสามารถจัดการกับอารมณ์กับความเครียดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
จ๊ะเอ๋
แล้วก็นักจิตวิทยานะคะ ได้ค้นพบว่าตุ๊กตาหมีเนี่ยสามารถลดอาการบาดเจ็บทางด้านจิตใจได้
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ความสุขแล้วก็การมองโลกในแง่ดีสามารถได้จากการกอดตุ๊กตาหมีค่ะ
จ๊ะเอ๋
ลูกบ้านไหนชอบกอดตุ๊กตาหมีเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เด็กจะปรับเปลี่ยนความสุขแล้วก็ความอ่อนโยนจากบุคคลเป็นตุ๊กตาหมีได้ค่ะ
จ๊ะเอ๋ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าลูกชอบตุ๊กตาหมีแม่อย่าห้ามนะ
จ๊ะเอ
ตุ๊กตาหมีเนี่ยทำให้ลูกอ่อนโยนเพิ่มมากขึ้นทำให้เขาอารมณ์ดีทำให้เขาแบบยิ้มเก่งค่ะ
๋ เจ้าหมีน้อย จ๊ะเอ๋
แล้วก็เขาก็จะจินตนาการนะคะ
จ๊ะเอ๋
ว่าตุ๊กตาหมีมีชีวิตแล้วก็เป็นเพื่อนของเขาค่ะ ถ้าได้ฟังแบบนี้อย่าลืมไปซื้อตุ๊กตาหมีให้ลูกเล่นกันเลย ถ้าชอบกด